สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตเปียโนผ้าลายดิสนีย์กันนะคะ ค่ะ เปียโนตัวนี้นะคะจะเป็นเปียโนผ้านะคะ ตรงนี้ค่ะทำมาจากผ้านุ่มๆเลยค่ะ น้องๆสามารถใช้มือ กดได้หรือไม่งั้นก็ใช้ เท้านะคะ เหยียบได้นะคะ ถ้าเป็นเด็กๆค่ะ อันนี้สามารถผูก ตรงราวเตียงด้านในได้นะคะ ให้คุณหนูๆได้เล่น เวลา อยู่ในที่นอนได้ค่ะ หรือไม่งั้นก็ผูกตามเก้าอี้โต๊ะอะไรได้หมดค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมี เป็นเหมือนกระจกนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นพลาสติก อ่า อันนี้จะไม่มีอันตรายต่อสายตาของน้องๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นลำโพงตัวโน้ตค่ะ จะมีดีไซน์หลากหลายค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มกดค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสาธิตกันนะคะ อันนี้ปุ่มเปิดปิดค่ะ ปรับตามระดับเสียงได้ เราจะเอาเสียงดังก็ได้ค่ะ เปิดได้ดังสุด สองระดับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มอของ ตัวโน้ตดนตรีนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสัตว์ อันนี้จะเป็นบรรเลงเพลงค่ะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ตามปุ่มกด ที่ บนเนี่ยเป็นโน้ตผ้าค่ะ เป็นสัตว์ต่างๆ เดี๋ยวเราลองมาเป็น ตัวโน้ตก่อนนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นตัวโน้ตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสัตว์นะคะ ตามผ้าเลยค่ะ แต่ถ้า เรากดไปเรื่อยๆ เสียงมันจะเล็กลง อ่า ต่อไปก็จะเป็นดน ดนตรีบรรเลงพร้อมกับเอฟเฟกต์เสียงของสัตว์ต่างๆนะคะ ค่ะ อันนี้ พอกดไปก็จะมีเป็นเสียง อ่า อันนี้ก็จะเป็นเสียงแมวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นเสียงนกค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้นะคะ พอน้องๆเล่นนะคะ เพลิดเพลินไปตามดนตรีแล้ว หลับไปอะไรอย่างนี้ มันก็จะหยุดเอง แล้วก็สามารถจะปิดปุ่มมันก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ อ่า เครื่องเล่นตัวนี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่สีฟ้าสีเดียวนะคะ ยังจะมีอีกสีนึงค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ มีสองสี ค่ะ อันนี้นะคะ ทางร้าน ideakidshop ขอจบ สาธิตเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ